มาสด้าประเทศไทย เปิดตัว New Mazda 2 สร้างเทรนด์ใหม่ เจาะตลาดวัยรุ่น ดีไซน์ใหม่โดดเด่น พร้อมแนวคิด Express Your Identity เลือกต่างในแบบเรา เนรมิตดีไซน์ใหม่ มอบความโฉบเฉี่ยวสดใส สะท้อนตัวตนที่ชัดเจนของวัยรุ่นเจเนอเรชันใหม่ ที่แตกต่างหลากหลาย มีให้เลือกถึง 83 ดีไซน์ ทั้งรูปลักษณ์ การเลือกใช้สีภายนอกและภายใน รวมถึงอุปกรณ์ที่นำมาตกแต่งในแต่ละรุ่น New Mazda 2 มากับ 2 ดีไซน์ใหม่ Sport Design และ New Wave Design พร้อมรุ่นพิเศษอีก 2 รุ่นกับ Rookie Drive และ Clap Pop ที่เพิ่มความแตกต่างให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ด้วยอุปกรณ์ตกแต่งพิเศษ บ่งบอกความเป็นตัวตนได้แบบไม่ซ้ำใคร โดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ Skyactiv Green Diesel และ Skyactiv Benzene ทั้งแรงและประหยัดน้ำมัน เพิ่มอุปกรณ์มาตรฐานให้อย่างครบครันยิ่งขึ้น ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น วางราคาจำหน่ายเท่าเดิม เริ่มต้นเพียง 500,000 กว่าบาท พร้อมข้อเสนอพิเศษเฉพาะช่วงเปิดตัว กับดอกเบี้ย 1.59% และฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปี ผู้ที่สนใจสามารถทดลองขับและเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ Mazda 2 เป็นรถยนต์รุ่นที่สร้างยอดขายให้กับ Mazda หลังจากเปิดตัวมาพร้อมกับเทคโนโลยี Skyactiv ที่ให้ทั้งความเร็วและประหยัดน้ำมัน จนประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง และยังคงรักษาส่วนแบ่งทางการตลาดอยู่ที่ประมาณ 10% ถือว่าเป็นโมเดลหลักที่ขับเคลื่อนธุรกิจของ Mazda ในประเทศไทยให้เติบโตอย่างยั่งยืน ดังนั้นการเปิดตัว Mazda 2 ในวันนี้ คือการเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งให้ธุรกิจของ Mazda และเป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างประสบการณ์ที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า การเปิดตัว New Mazda 2 ในครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการปรับโฉมเพิ่มความสดใหม่แล้ว Mazda ยังคงรักษาเอกลักษณ์ในการเป็น subcompact car ที่ดีที่สุดในตลาด ที่ส่งมอบคุณค่ามากกว่าที่ลูกค้าคาดหวัง และเป็นการขยายกลุ่มลูกค้าที่ชื่นชอบในรถรุ่นนี้ให้เพิ่มจำนวนมากยิ่งขึ้น โดยเจาะไปที่กลุ่มลูกค้า Generation Z ซึ่งถือว่าเป็นประชากรกลุ่มใหญ่ของประเทศ ที่จะเป็นกำลังสำคัญในอนาคต และเป็นผู้นำเทรนด์ใหม่ๆ โดยลูกค้ากลุ่มนี้กำลังมองหาความหลากหลาย เลือกในสิ่งที่เหมาะกับตนเอง และกล้าที่จะแตกต่าง Mazda จึงยกระดับ New Mazda 2 ให้ล้ำหน้าขึ้นไปอีกในหลาย ๆ ด้าน โดยเฉพาะดีไซน์ภายนอกและภายในใหม่ อาทิ กระจังหน้า ล้อ หลังคา และกระจกมองข้าง เป็นต้น พร้อมสีใหม่ เพื่อให้ตอบโจทย์ความแตกต่างของลูกค้าในกลุ่มนี้ รวมถึงเข้ากับบุคลิก และสะท้อนความชื่นชอบของพวกเขาได้อย่างลงตัว ด้วยดีไซน์และองค์ประกอบที่ครบถ้วนสมบูรณ์เหล่านี้ทำให้ New Mazda 2 เป็น Subcompact Car ที่มอบคุณค่า และบ่งบอกรสนิยมอันมีเอกลักษณ์ของลูกค้าได้อย่างชัดเจน New Mazda 2 กับ 2 ดีไซน์ใหม่ Sport Design และ New Wave Design New Mazda 2 มาพร้อมกับ 2 ดีไซน์ใหม่ ประกอบด้วย Sport Design ที่ส่งผ่านความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวได้อย่างชัดเจน ด้วยกันชนหน้า พร้อมกระจังหน้าแบบ Mesh Grille ดีไซน์ใหม่ ยกระดับความสปอร์ตด้วยกระจกมองข้างและหลังคาสีดำที่เข้ากับความสปอร์ตของกระจังหน้าได้อย่างลงตัว และมาพร้อมกับล้อขนาด 16 นิ้ว ดีไซน์ใหม่ ที่ยกระดับความสปอร์ตหรูขึ้นไปอีกขั้น ในขณะที่ภายในมอบความสปอร์ตพรีเมียม ด้วยเบาะหนังสีดำสลับกับผ้า Grand Lux Suede แบบสปอร์ตดีไซน์ใหม่ ให้ความประณีตด้วยวัสดุคุณภาพสูง พร้อมเพิ่มความสปอร์ตให้กับดีไซน์ภายใน ด้วยการตกแต่งสีแดงที่กรอบช่องแอร์และเบาะนั่งเดินตะเข็บสีแดง เพื่อตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ที่มองหารถสปอร์ตที่ทั้งขับสนุกและมีเอกลักษณ์ในตัวเองอย่างชัดเจน สำหรับ New Wave Design ให้ภาพลักษณ์สดใสมีชีวิตชีวา มีความโดดเด่นด้านการออกแบบด้วยกันชนหน้าใหม่ กระจังหน้าใหม่ และล้อลายใหม่ ที่เน้นความสดใสแตกต่าง พร้อมมอบความพิเศษ ด้วยการใช้แผงคอนโซลด้านในหลากสี ไม่ว่าจะเป็นสี Pure White สี Mirror Black และสี Glass Light Blue ที่ถูกจับคู่กับสีภายนอก และดีไซน์ของล้อที่แตกต่างหลากหลายได้อย่างลงตัว อีกทั้งยังเลือกใช้ไบโอพลาสติกเป็นส่วนประกอบในการผลิตคอนโซล ที่ทั้งเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และได้วัสดุที่มีคุณภาพสูง รวมถึงเลือกใช้ฟิล์มหลังคา ที่ผลิตจากวัสดุไวนิลที่ช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการผลิต เมื่อเทียบกับการเคลือบสีแบบ two-tone และรุ่นพิเศษอีก 2 รุ่นทั้ง Rookie Drive และ Clap Pop เพื่อเป็นการสร้างสีสันและความสดใสขึ้นไปอีกขั้น New Mazda 2 ยังมาพร้อมรุ่นพิเศษอีก 2 รุ่น ได้แก่ Rookie Drive ที่เพิ่มความแตกต่างโดดเด่นกับดีไซน์ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าดีไซน์ใหม่สีขาว หลังคาสีขาวหรือสีดำที่ออกแบบแตกต่างตามสีภายนอก พร้อมแสดงออกถึงบุคลิกไม่ซ้ำแบบใคร จากการตกแต่งด้วยสีส้ม Racing Orange บนชุดสปอยเลอร์หลัง ชุดครอบกระจกมองข้าง คิ้วตกแต่งกันชนหน้าและกันชนหลัง รวมถึงฝาครอบล้อ พร้อมชุดสติกเกอร์ตกแต่งดีไซน์พิเศษ และอีกหนึ่งรุ่นกับ Clap Pop ที่เพิ่มความสปอร์ตสุดคูลกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ มาพร้อมกระจกมองข้าง และฝาครอบล้อสีขาวเซรามิกเมทัลลิก กระจังหน้าสีขาวและหลังคาสีขาว เพื่อเพิ่มความแตกต่างที่โดดเด่นยิ่งขึ้น พร้อมชุดสติกเกอร์ตกแต่งดีไซน์พิเศษ Clap Pop ตอบโจทย์ลูกค้ารุ่นใหม่ที่ต้องการรถที่ถ่ายทอดบุคลิกที่แตกต่างไม่ซ้ำใคร คงเอกลักษณ์ความโดดเด่นด้วยเครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 1.3 ลิตร และคลีนดีเซล 1.5 ลิตร New Mazda 2 ยังคงเอกลักษณ์ความโดดเด่นด้านสมรรถนะการขับขี่ด้วยเครื่องยนต์ Skyactiv ที่มีให้เลือกถึง 2 เครื่องยนต์ ได้แก่ เครื่องยนต์ Skyactiv เบนซิน 1.3 ลิตร ที่ให้ทั้งสมรรถนะความแรงและการขับขี่ดีเยี่ยม ประหยัดน้ำมันถึง 23.3 กิโลเมตรต่อลิตร และเครื่องยนต์ Skyactiv Clean Diesel 1.5 ลิตร ที่ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันถึง 26.3 กิโลเมตรต่อลิตร พร้อมด้วยเกียร์อัตโนมัติ Skyactiv Drive 6 Speed พร้อม Manual Mode Active Matic ที่ช่วยการขับขี่เป็นไปอย่างสนุกสนานและราบรื่นยิ่งขึ้น นอกจากนี้ รถรุ่นนี้ยังโดดเด่นด้วยระบบควบคุมสมรรถนะการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง GVC Plus ที่ช่วยควบคุมสมรรถนะในการขับขี่ให้แม่นยำและสมดุล เพื่อให้ผู้ขับรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันกับรถอย่างสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น ตั้งแต่ก่อนเข้าโค้ง ในโค้ง และนอกโค้ง เพื่อมอบความปลอดภัยและความสุขสบายให้ผู้โดยสารทุกตำแหน่ง สนุกไปกับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย ด้วยเทคโนโลยีเชื่อมต่อไร้ขีดจำกัด และเทคโนโลยีแบบ Best in Class New Mazda 2 ยังคงถ่ายทอดเอกลักษณ์ของการเป็นรถยนต์นั่งขนาดเล็ก ที่มอบคุณค่าเกินความคาดหวัง ให้กับลูกค้าด้วยความสุขสบายจากการขับขี่ ด้วยท่านั่งที่เป็นธรรมชาติ และมีทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีเยี่ยม พร้อมยังช่วยเพลิดเพลินกับไลฟ์สไตล์ที่หลากหลาย และไม่พลาดทุกการติดต่อ ด้วยเทคโนโลยีเชื่อมต่อไร้ขีดจำกัด Mazda Connect ที่รองรับ Wireless Apple CarPlay และ Android Auto ผ่านหน้าจอ Center Display แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว ควบคุมด้วย Center Commander พร้อมอุปกรณ์ชาร์จไฟแบบไร้สาย ระบบควบคุมความเร็วคงที่หรือ Cruise Control และยังเพิ่มความสุขสบายด้วยเบาะนั่งคนขับ ปรับไฟฟ้า 6 ทิศทาง พร้อมระบบบันทึกตำแหน่ง 2 ตำแหน่ง อัดแน่นด้วยอุปกรณ์ความปลอดภัยมาตรฐาน iActive Sense ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้น รถรุ่นนี้ยังได้รับการพัฒนาให้ก้าวไปอีกขั้น ด้วยการติดตั้งอุปกรณ์มาตรฐานด้านความปลอดภัยเพิ่มเติมอย่างครบครัน กับเทคโนโลยีความปลอดภัยเชิงป้องกัน iActive Sense ที่ช่วยลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุ และช่วยขับขี่ได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น อาทิ ระบบช่วยหยุดรถอัตโนมัติแบบ Advanced มีในทุกรุ่นย่อย ระบบช่วยประหยัดน้ำมัน iStop และระบบประหยัดพลังงาน IE Loop มีในทุกรุ่นย่อย ระบบควบคุมการขับขี่อัจฉริยะขั้นสูง GVC Plus มีในทุกรุ่นย่อย ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบ LED และปรับระดับแบบอัตโนมัติ มีในทุกรุ่นย่อย กระจกหน้าแบบลดเสียงรบกวน มีในทุกรุ่นย่อย ระบบกุญแจรีโมทอัจฉริยะ ระบบแสดงภาพ 360 องศา รอบทิศทาง ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเตือนกันชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ อุปกรณ์มาตรฐานความปลอดภัยครบครัน อาทิ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า SRS ระบบป้องกันล้อล็อกแยกอิสระ 4 ล้อ ระบบกระจายแรงเบรกและระบบช่วยเบรก ระบบควบคุมเสถียรภาพและการทรงตัว ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน เซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้า 4 จุด และด้านหลัง 4 จุด กล้องมองหลัง หน้าจอสี Center Display แบบสัมผัสขนาด 7 นิ้ว และปุ่มควบคุมอัจฉริยะ Center Commander ที่ปัดน้ำฝนกระจกหน้าแบบหน่วงเวลา พร้อมฟังก์ชันตรวจจับน้ำฝนแบบอัตโนมัติ ระบบควบคุมการเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัย Sport Paddle Shift กระจกมองข้างปรับและพับด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว ระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินเตือนอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน พวงมาลัยปรับ4ทิศทาง พร้อมสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัย ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ คานเหล็กเสริมกันกระแทกด้านหน้า ด้านข้าง และด้านหลัง พนักพิงเบาะด้านหลังสามารถแยกปรับและพับแบบ 60-40 กุญแจนิรภัย Immobilizer และสัญญาณกันขโมย พร้อม central lock ครั้งแรกกับ 2 สีใหม่ สีเทา Aero Grey และสีฟ้า Airstream Blue โดดเด่นแตกต่างมีสไตล์ไม่ซ้ำแบบใคร พร้อมเพิ่มสีน้ำเงิน Deep Crystal Blue ในรุ่นพิเศษ Clap Pop New Mazda 2 มีสีภายนอกให้เลือกถึง 9 สี ที่รวมถึง 2 เฉดสีใหม่เป็นครั้งแรก ทั้งสีเทา Aero Grey ที่ช่วยยกระดับภาพลักษณ์ความสปอร์ตให้โดดเด่นยิ่งขึ้น และสีฟ้า Airstream Blue ที่ถ่ายทอดอารมณ์ของความสนุกสนานสดใส ตอบโจทย์ตัวตนที่แตกต่างของลูกค้ายุคใหม่ได้อย่างลงตัว โดยทั้ง 9 สีได้แก่ สีแดง Soul Red Crystal สีเทา Machine Grey สีขาว Snowflake White Pearl สีดำ Jet Black สีบรอนซ์ Platinum Quartz สีเทา Polymetal Grey สีน้ำเงิน Deep Crystal Blue และ 2 สีใหม่ สีฟ้า Airstream Blue และสีเทา Aero Grey New Mazda 2 มีจำหน่ายทั้งหมด 5 รุ่นย่อยมาตรฐาน ทั้งแบบซีดาน 4 ประตู และแบบแฮชแบ็ก 5 ประตู ทั้งแบบ Sport Design และ New Wave Design และยังมาพร้อมรุ่นพิเศษอีก 2 รุ่น ได้แก่ Rookie Drive และ Clap Pop ในแบบแฮชแบ็ก 5 ประตู โดยวางราคาจำหน่ายดังต่อไปนี้ ด้วยคุณสมบัติที่ครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นด้านดีไซน์ที่สดใหม่ และความครบครันของเทคโนโลยีอันมีเอกลักษณ์ของ New Mazda 2 จะช่วยให้ลูกค้าได้สัมผัสถึงประสบการณ์แห่งความสนุกสนาน ที่ได้รับจากรถยนต์ Mazda และถ่ายทอดบุคลิก และตัวตนที่แตกต่างของลูกค้า Generation Z ได้อย่างแน่นอน Mazda ยังได้มอบข้อเสนอพิเศษ ช่วงเปิดตัวให้กับลูกค้าที่สนใจเป็นเจ้าของ ด้วยข้อเสนอดอกเบี้ย 1.59% และฟรีประกันภัยชั้น 1 Mazda Premium Insurance 1 ปี ลูกค้าที่สนใจสามารถติดต่อจองซื้อได้แล้วตั้งแต่วันนี้ที่โชว์รูม Mazda ทั่วประเทศ หรือศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.mazda.co.th พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ